กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพบปะกับช่อง Saowanee in Sweden ยามมาโชว์ให้อีกแล้วนะจ๊ะนะทุกคนจ้า มามื้อนี้ได้ ก้อยเนื้อหรือว่าลาบนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้าลาบน้ำตกเนื้อติดมันนะจ๊ะเนาะแล้วก็ เนื้อติดมันมานำนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้า <coughs> เสียงหายนะจ๊ะเนาะขอโทษขออภัยนะจ๊ะเนาะกับผักกับมิ้วซ้ำนี่นะจ๊ะเนาะทุกคนจ้า เว้าหลายไกลห้างนะจ๊ะเนาะบ่เว้าดุนะจ๊ะเนาะย่านถือกว่าอีกนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้า มากินไปนำกันเลยนะจ๊ะเนาะ <coughs> ถ่ายพยาธิจ้ะสิบเอ็ดตัวอยู่ในนี่นะจ๊ะเนาะ จัดไปนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ะแซ่บจ้ะ โอ้ ว้าย ว้าย โอ้โอ้ยข้าวเหนียวติดมืออีกแล้ว มาเด้อจ้ะทุกคนจ้ะแซ่บนำกันนะจ๊ะเนาะ โอ้เสียงหายจ้ะทุกคน อืม โอ้ อืม ลงคอไปแล้วจ้ะทุกคนจ้าบ่ต้องยำให้ยากนะจ๊ะเนาะ อืม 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 อืมแสบปาก อืม อืมมาเด้อจ้ะทุกคนจ้าลาบน้ำตกแซ่บแซ่บ อืม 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 ยำบ่ค่อยถนัดดอกจ้ะทุกคนจ้า ปากท่านได้เซาเจ็บนะจ๊ะเนาะ ข้างนี้จ้ะทุกคนจ้า โอ้ มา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  อืม อืมอ่ะ ยำได้ข้างเดียว ข้างที่เราไม่ถนัดด้วยนะ มาเด้อจ้ะทุกคนจ้ะ นี่จ้ะโอ้คำตาสดๆ อืม อืมครับ ว้าย ว้ายแซ่บโอ้เขาติดมืออีกแล้ว <laughs> อุ้ย นี่เราจะทุกคนจ้ะ มาข้างคืนไว้เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง เขาอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะถ้าบ่แฉะกะแข็ง ถ้าบ่แข็งกะแฉะ บ่คือบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้ะ มา มาเด้อมาเด้อจ้ะทุกคน อืม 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 โอ้ อืมแข็ง อืม ว้ายแซ่บจ้ะ มาเด้อจ้ะทุกคนจ้ะ คำ ใหญ่ๆบ่ได้เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวอิ่มเร็ว อืม อืม โอ้เผ็ด อืม อ่ายำก็ยำบ่ขาด โอ้เผ็ด อืม อืม เผ็ด อืม อืม โอ้เผ็ด อืม ยังบ่ขาด อ่า อืม โอ้เผ็ดเด้อจ้ะทุกคนจ้ะ เขาติดมือ อืม อืม อืมผักหนาหลายหลาย โอ้ น้ำตกหลายหลายจ้ะทุกคนจ้ะมากินนำกันนะจ๊ะนะ อืม ว้า โอ้มาหลายแท้เฮ้เนี่ยกินหมดเด้อ อืม กราบขอบคุณและขอบคุณมากมายนะจ๊ะเนาะที่เขามารับชมและรับเบิ่งช่องสาวๆ in Sweden นะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ะกินบ่หมดบ่ว่ากันนะจ๊ะเนาะก็สิฮอไปเฮ็ดงานนำเนาะจ๊ะเนาะไปแล้วนะจ๊ะเนาะสวัสดีเนาะจ๊ะเนาะบ๊ายบายจ้าทุกคนจ้าฮักทุกคนเนาะจ๊ะเนาะบ๊ายบาย